เลิกงานมา แม่บ้านก็สิทำกับข้าวไว้ท่า เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินล่ะมื้อนี้
ต้มจับฉ่าย บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ
ต้มจับฉ่ายพะนะ กำลังหั่นผักอยู่ มื้อเช้ามีตลาดนัดไปเห็นผักหลาย
แต่บ่ทันมีหมู เพิ่นซื้อหมูมา
ก็เลยซื้อมา เพิ่นก็เลยสิต้มจับฉ่ายให้กิน
ต้มจับฉ่าย
เพิ่มความอ้วนครับ
เฮ็ดคำแน่ เพราะว่าไว้
ช่วงนี้ก็เป็นขาขึ้นครับ ขาขึ้นของน้ำหนักครับ
มึงผักมีแต่
น้ำหนักนี่ขึ้นง่ายลงยากครับ บ่ต้องห่วงเลย คันชีวิตจริงขึ้นคือน้ำหนักนี่ โอ้ย สบายครับ ขาขึ้น ขึ้นมื้อละกิโลครับ ใกล้สิพอ 100 โลแล้ว
ผู้ใด คนอ้วนเพราะหยัง เมียเลี้ยงดีแม่นบ่
นี่ครับ เพิ่นกำลังหั่นผักอยู่
เมียเลี้ยงดีก็อ้วนซั่นนะ
ความตั้งใจคือสิต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายค่ะ ต้มจับฉ่ายน้ำ ช่วงนี้หน้าหนาวผักหลาย เขาเจ้าชาวบ้านชาวหยังปลูกผัก
เป็นผักชาวบ้านครับ อุดหนุนผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ครับ ก็เลยหลายครับ หิ้วมามื้อเช้านี้ นิ้วกิ้วพุ่นล่ะ เห็นเพิ่นความตั้งใจนำมาขาย เฮาก็อยากอุดหนุนครับ ช่วยเหลือกันไป ปลอดสารพิษ ปลูกเองอาจจะบ่งามครับ แต่ว่าก็เพิ่นก็ปลูกปลอดสารนำมาขายตลาดนัด
จับฉ่าย
เฮาเห็นว่ามันความตั้งใจของเพิ่น เฮาก็ซื้อมาครับ อุดหนุนเพิ่นผู้ละถุงสองถุงไปครับ ก็ได้หลาย หลายเด้อครับพี่น้อง ได้เป็นหม้อพุ่นล่ะนะ
นี่ตู้เย็นอีกนี่ ออกมาบ่หมดเลย อยู่ในตู้เย็นเต็ม
เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการเพิ่น แล้วก็พอดี
หม้อ
สั่งหม้อครับ หม้อสิมาลงทานกาแฟครับ ก็เลยสั่งหม้อใหญ่มา เป็นกระติกน้ำร้อนที่ 20 ลิตรครับนี่ มาถึงพอดี เลยจะมาทดสอบว่ามันใช้งานได้บ่ ใกล้มื้อแล้ว อีก 20 มื้อเศษๆ สำหรับเพื่อรองรับเป็นหม้อขนาด 20 ลิตรครับ ก็หลายบาทอยู่ เพื่อมารองรับญาติธรรมที่สิมาบวชชีพราหมณ์ในมื้อวันที่ 29 ครับ ผมจะ
วันที่ 31
31 บ่ เพื่อจะเฮ็ดโรงทานครับ
31
เป็นชากาแฟ เฮาก็เตรียมความพร้อมครับ เฮาก็สั่งหม้อ
มื้อบวชชีพราหมณ์
หม้อสแตนเลส หม้อไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าขนาดใหญ่ครับ เป็นมื้อบวชชีพราหมณ์ครับ จะเป็นชากาแฟโอวัลติน ประมาณนี้แหละครับ ก็เลย
มันหน้าหนาว
มันหน้าหนาวอยากให้กินร้อนๆครับ ก็เลยทดสอบหม้อ จะมาเสียบไฟฟ้าเบิ่งว่ามันใช้ได้บ่ ใกล้มื้อแล้ว ถ้าบ่ได้ก็คงจะได้ซื้อใหม่ครับ นี่ก็เป็นสำหรับญาติธรรม หรือพี่น้องมาร่วมงานมาบวชชีพราหมณ์ครับ ได้เติมพลัง ก็ขอเชิญชวนครับ ปีใหม่นี่บ่ได้เดินทางไปไสก็เชิญชวนครับ มาทำบุญร่วมบุญกับพี่น้องบ้านสิงห์ไคครับ จะมีการฉลองศาลาการเปรียญถึงสร้างมาประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ
3 วัน 3 คืน
ได้ฤกษ์งามยามดีครับ 3 มื้อ 3 คืนครับ เต็มสตรีมไปเลย มีมหรสพ มีสอยดาว มีหลากหลายครับ วัตถุมงคลรุ่นพิเศษก็มีครับ เชิญชวนไผอยากได้ของดี ก็มาร่วมงานกันครับ นี่ผมจะทดสอบหม้อไฟฟ้า ว่ามันใช้ได้บ่ มันจะรองรับกับพี่น้องที่มาร่วมงานได้บ่ บ่ได้ก็จะได้สั่งใหม่ เอาใหญ่กว่านี้ นี่คือขนาด 20 ลิตร ก็น่าจะไหวครับ เดี๋ยวจะเสียบไฟเบิ่งครับ หลังจากที่เสียบไปประมาณ 5 นาทีก็โอเคครับ น้ำเดือดขึ้นมาแล้ว เห็นอายบ่พี่น้อง ก็น่าจะใช้ได้ครับ เป็นหม้อ 20 ลิตร เพื่อรองรับพี่น้องผู้มีเกียรติ ญาติธรรมจะมาร่วมงานในวันบวชชีพราหมณ์ครับ เพื่อให้เพิ่นได้ดื่ม คาดว่าจะหนาวครับ ดื่มกาแฟฮ้อนๆ โอวัลติน ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องญาติธรรมผู้มีเกียรติ บ้านใกล้เรือนเคียง ผ่านวิดีโอนี้ครับ ปีใหม่ 31 ถึง 2 ครับ บ่มีธุระถึง 3 31 ถึง 3 บ่ได้เดินทางไปทางใดก็เชิญชวนครับ มาร่วมงานฉลองศาลาการเปรียญหลังใหม่ของวัดสุทธาวาสบ้านสิงห์ไคครับ ตามสโลแกนที่ว่าสิงห์ไคน้ำใจดี มากมีเห็ดธรรมชาติ หลวงปู่สังฆราชศักดิ์สิทธิ์นำชัย แล้วไลอุโบสถ งดงามล้ำ วัฒนธรรมดี สตรีสวยครับ ฝากไว้เชิญชวนครับพี่น้อง ความพร้อมเฮาเตรียมแล้วครับ เตรียมรองรับพี่น้อง จากใจ จากใจจริง เนี่ยครับพี่น้อง เดือดแล้ว โดยความปรารถนาดีอยากให้พี่น้องบ่ได้อึดได้อยากครับ ถึงเฮาจะบ่ได้มีมากมาย แต่น้ำใจเฮาก็มากล้นครับ เชิญชวนครับ